เดี๋ยวสบายดีทุกคน วันนี้เราจะมาลองขับ แมงวะ ร้อยแปด S เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่ร้อยแปดร้อยแปด เอามาลองดู โอ้ ไงจะได้ เดี๋ยวลองมันกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไง ไปกันลองเบิ่ง โอ้อันนี้คันเร่งคันเร่ง อันนี้มันยังวะ โอ้อันนี้ด้านหน้าเนาะ นี่คันเร่ง อันนี้คาด โอ้มันใส่หอกขังอีก ปรับพวงมาลัยก่อนปรับให้เข้ากับตู้เฮาก่อน <laughs> เบิ่งห้างกันนะวะ โอ้อันนี้เนาะห้างเนาะยกห้างมันอันนี้เนาะ อันนี้เฮาบ่ฮู้ อันนี้โลไฮสโลก่อนสโลก่อน ยำขาดไว้สโลยังวะสโลหนึ่ง โอ้โลหนึ่งบ่ได้ตีสโลสี่ไปรถ เนาะ อันนี้น่าจะเป็นเบรกมือมันเตือนอยู่หั่น กดลงก่อนโอ้ลงแล้ว โอ้ย หายังบ่ฮู้เนาะ อันนี้ค่อยบ่ฮู้ว่ามันยังเนาะ โอ้กระต่ายแล้วปะเนี่ยกระต่ายสี่แล้วปะเนี่ย <laughs> ใส่กระต่ายสองเบิ่ง อ้า บ่ฮู้ระบบมันบ่ฮู้ระบบมัน <laughs> อ่ะ สหาย จอดแล้วก็ตบสหาย ลองเบิ่งมันว่า โอ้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  ไม่เกินไม่เกิน สหายหนึ่งก่อนสหายหนึ่งก่อน อ๋อ เอาบ่ฮู้เลยเนาะ นี่เนาะอีกคันหนึ่งอยู่พุ่นร้อยแปด แต่ทุกอย่างเขาก็ลืมอยู่ โอ้ย ยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็น อันนี้ค่อยเฮียนมาเนี่ยนะ โอ้ ร้อยแปดได้ลิ้นยากขนาด แต่ก็น่าจะบ่ลิ้นยากเนาะแต่ว่าค่อยบ่ฮู้จังหวะซิเนาะ เดี๋ยวไปเดี๋ยว ก็ลองใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เตาซี่เนาะใส่ลองใส่เตาซี่บ่ ว่าสิลองลิ้นด้านหน้ามื้อนี้ ด้านหน้าก็แต่งเกินว้าว 要不要？这个要不要？要。มันยังสิเอาอยู่สันแป๊บนั่น โอ้บ่รอดติ ข้อยสิใส่กระต่ายหนึ่งใส่กระต่ายหนึ่งแล้วตัวนี้ข้อยสิลองใส่โลเบิ่งเนาะมันสิเป็นจังไดวะ เออคักอยู่นะ อ้าวแตกแตก โอ้ตายสิ บ่ฮู้เลยบ่ฮู้เลย กระต่ายสอง แต่อันนี้ใส่โล บ่รอดบ่รอดไปเบิ่งดู อ่ะเบิ่งอาจารย์เบิ่งอาจารย์ร้อยแปดเฮ็ดก่อนเฮาบ่ฮู้จังหวะเด้อ สอนได้แม่เว้ย เออเบิ่งมันต้องเบิ่งอาจารย์มันก่อนโอ้เฮ็ดน่ะร้อยแปดนะพอนั่งนี่ก่อน นั่งได้บ่
ได้วะ
เบิ่งจังหวะมันเฮ็ดก่อน ครับยังนี่นะ ใส่ยังไป
เต้า
ใส่เตา ใส่เตาใส่ไห้แล้วไห้ซอง อ๋อเห็นครับ ไม่ไม่ ไม่โอ้ อ๋อ เสียวเนาะ โอ้ โอ้ โอ้โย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 อ๋อ อ๋อ แห้ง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  อยู่ด้านหน้าไปหอบ เออแห้งจัดก้อนหินก้อนหินเอา โอ้เรื่องเรื่อง เฮ้ย ไปล้มสมองมันสองคัน